สวัสดีครับ ผมบอลครับ จากรายการ China How To ครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องว่าถ้าเขาจะ Copy ขายยังไงเขาก็ Copy ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ทุกคนถามตลอดเลยว่าทำยังไงถ้าเกิดว่าของขายดีปุ๊บมันถูก Copy อ่ะเรามีวิธีป้องกันยังไงบ้าง ถ้าสนใจครับ ไปกดไลค์กด subscribe และเดี๋ยวตามมาดูกันครับ เรื่องของคำว่า Copy หรือการลอกเลียนแบบครับ ต้องเข้าใจอันนึงครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ากฎหมายของลิขสิทธิ์ครับ มีเพื่อนผมหลาย ๆ คนครับ เอาของเข้าไปขายที่ประเทศจีน พอจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมันเริ่มขายดีเกิดปัญหาครับ มีคนแอบ Copy แบรนด์ลอกเลียนแบบ หรือคุณรู้ไหมครับ พอเราไปออกงานบางที่ครับ ของดีมากดีไซน์ดีคอนเซปต์ดีคนสนใจปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ วันรุ่งขึ้นโบชัวหน้าตาเหมือนกันเป๊ะสีเหมือนกันเป๊ะ มีคนเอาไปก๊อปปี้เรียบร้อยแล้ว หรือบางครั้งเราไปออกบูธที่ประเทศจีนครับ คุณรู้ไหมว่ามันมีคนจีนอีกกลุ่มหนึ่งครับ ไปคอยดูครับสินค้าคุณถ้าเกิดขายดีในงานอีเวนท์ที่จีนรอบหน้าคุณเข้าไปอีกรอบ คุณถูกจับ เพราะเขาไปจดลิขสิทธิ์รอไว้ล่วงหน้าครับ เราทำยังไงดีล่ะครับ โจทย์นี้ง่ายและชัดเจนมากสำหรับสินค้าทุกตัวที่อยากจะเข้าที่ประเทศจีน อันดับต้นๆที่ผมแนะนำให้พวกคุณทุกคนทำคือเรื่องของการจดลิขสิทธิ์ครับ แต่ต้องเข้าใจอันหนึ่งครับ การจดลิขสิทธิ์หรือเครื่องหมาย trademark เนี่ยหลายๆท่านบอกว่าผมเป็นศรีธนญชัย ผมจดที่ไทยก็ได้ครับ ผมใช้กฎหมายที่ไทยในการคุ้มครอง เพราะนี่คือสินค้าไทย ผมบอกก่อนไม่ได้ครับ อันที่สองครับ คุณไปจดมาบางคนบอกว่านี่คือการจดลิขสิทธิ์แบบครอบคลุมทั้งโลก ผมก็ต้องบอกเหมือนเดิมครับ ครอบคลุมทั้งโลกแต่ไม่รวมประเทศจีนครับทำยังไงล่ะครับ มันแปลว่าเมื่อคุณมีสินค้า คุณต้องเตรียมตัวไปจดลิขสิทธิ์ ที่ประเทศจีนครับ ใช้หน่วยงานจีนเป็นคนจดให้เรียบร้อย คุณก็มีสิทธิ์สามารถจดได้ครับ ไม่จำเป็นต้องให้ตัวแทนคนจีนเป็นคนจด เพราะ story เรื่องนี้มีคนผิดพลาดเยอะมาก มีนะครับบางคนไว้ใจมากไปฝากเพื่อนจดให้เป็นเพื่อนคนจีนครับ พอสักพักหนึ่งเพื่อนขายดีครับ เห็นว่าขายดีเกิดอะไรขึ้นแล้วไหมครับ เพื่อนก็ทำเองมันซะเลยครับ ซึ่งกรณีแบบนี้เกิดขึ้นกับมาสนาบางยี่ห้อในประเทศเราเหมือนกันนะครับ ผมขอไม่ mention ว่ายี่ห้ออะไร แต่ว่านี่คือ lesson ที่น่าสนใจ เอ๊ะ แล้วถัดไปทำยังไงล่ะครับ ในการจดลิขสิทธิ์นะครับ ต้องเข้าใจอันนึงครับ หมวดหมู่ของหัวข้อการจดลิขสิทธิ์เยอะมากครับ ตั้งแต่บอกเลยครับว่าสิทธิ์ในการโฆษณา สิทธิ์ในการขายสินค้าเราเป็นสินค้าแปรรูป สินค้าเกษตร ผลิตจากผักผลไม้อะไรก็ตาม ผมเรียนตรงนี้ครับ มีกี่หัวข้อ ใส่ให้เต็มครับ และมีอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจครับ คือหัวข้อเรื่องของจดเพื่อการโฆษณาครับ คุณต้องระวังอันนึงครับ จดไปปุ๊บขายได้อย่างเดียวครับ แต่ห้ามโฆษณาเพราะมีคนไปจดตัดหน้าเอาไว้ด้วย ซึ่งเรื่องพวกนี้ต้องทำนะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกันครับ แบรนด์ขนมหวานอันดับต้นๆของประเทศไทยเนี่ยครับ อยากเข้าที่ประเทศจีน แต่เข้าไม่ได้ เพราะมีอยู่รอบหนึ่งคนจีนเดินมาครับ มาเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วเห็นเลยว่าแบรนด์นี้น่าสนใจ ฉันขอจดไว้ดีกว่า ในอนาคตฉันอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับหัวข้อนี้ก็ไปจดเอาไว้เรียบร้อย กลายเป็นว่า ไม่สามารถเข้าตลาดจีนได้ แต่มีทางแก้ไหม มีทางแก้ครับ กรณีนี้คุณสามารถไปแย้งได้นะครับ ไปแย้งกับหน่วยงานลิขสิทธิ์นั่นแหละครับ บอกเขาเลยว่ามีคนจดไว้ก็จริง แต่เขาไม่ยอมทำ marketing เขาไม่ยอมทำ activity เราสามารถร้องเขาเพื่อบอกเขาว่าขอสิทธิ์คืนเพราะคุณไม่ยอมทำอะไรเลย ซึ่งพวกนี้เปิดช่องเอาไว้นะครับสำหรับพวกเราครับ อย่าเพิ่งตกใจ ใช้เวลานานไหมในการจด โดยหลักการนะครับ 7 วันแรกคือการตรวจสอบเรื่องของเอกสารครับ หลังจากนั้นเวลาประมาณ 2 เดือน เราถึงจะเริ่มทราบผลว่าการจดของเรารอบนี้ผ่านหรือเปล่า และหลังจากนั้นอีกประมาณ 6 เดือนครับ คุณจะเริ่มได้จดหมายตัวหนึ่งที่บอกว่าเป็นตัว R บอกว่า reserve หรือได้รับการเริ่มเข้าจดทะเบียนเรียบร้อย ก็คือลงทะเบียนเรียบร้อยครับ แล้วก็รอว่ามีคนอื่นมาโต้แย้งแบรนด์นี้หรือเปล่า หลังจากนั้นครับไม่เกิน 2 ปี คุณจะได้สิ่งที่เรียกว่า trademark เฮ้ย คุณบัน แล้วเราต้องรอถึง 2 ปีไหม ไม่จำเป็นต้องรอถึง 2 ปีครับ เมื่อคุณเริ่มได้คำตอบว่าแบรนด์นี้ไม่มีผู้จด ไม่มีคนร้อง ไม่มีคนมาจอง คุณสามารถเริ่มทำการตลาดได้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ทีนี้ให้ระวังอันนึงครับ การทำ trademark ที่ประเทศจีนครับ มีตั้งแต่เรื่องของสีคำพูดคำบางคำห้ามใช้ให้ไปดูข้อจำกัดข้ออ้างตรงนี้ให้ดีๆนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับลองกลับไปย้อนดูครับ ผมเชื่อว่าในการเข้าตลาดจีน อย่างน้อยๆ เราทุกคนกลัวการก๊อปปี้ผมทำสินค้าผมก็กลัวก๊อปปี้ครับ แต่กฎหมายมีป้องกันไว้เรียบร้อย และที่จีนครับคนค่อนข้างกลัวเรื่องนี้ถ้าคุณอยากจะเข้าให้ถูกต้องทำให้คนเขาเกรงใจหมายถึงไม่ว่าจะเป็น distributor ลูกค้าทุกคนเห็นเลยว่าคุณพร้อม ผมแนะนำครับ จด trademark ให้เรียบร้อยครับ ไม่ใช่เรื่องยากลงทุนไม่ได้แพงครับ แค่มีขั้นตอนเยอะนิดนึง ซึ่งผมอยากเชียร์ทุกคนครับทำเถอะครับ แล้วรับรองครับ การก๊อปปี้จะไม่เกิดขึ้นครับ ขอบคุณครับ ถ้าเขาจะกด subscribe ครับ ดูยังไงเขาก็กด subscribe ครับสำหรับวันนี้ครับ อย่าลืมครับ ถ้าเกิดว่าชอบรายการ China How To ครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยครับ และพบกันทุกวันพฤหัสครับ ขอบคุณครับ